เหมาะกับความรู้สึกนี้นะครับที่ผมอยากที่บอกคิดถึงทุกคนนะครับชื่อเพลงว่า แค่คิดถึงกันของพี่กันนภัทรนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ <coughs> ใกล้เกินไปป่ะ เป็นได้ดังลม ยามที่เธอเงียบเหงา ลมจะคอยช่วยเป่า มิให้เธอเศร้าเดียวดาย จะเป็นดังน้ำที่คอยดับร้อนให้เธอผ่อนคลาย แต่เมื่อเธอยิ้มได้ฉันจะกลายเป็นเงา เท่านั้น เป็นที่ระบาย ในชั่วโมงพ่ายแพ้ ไม่มีใครเลี้ยวแล แค่เธอมองมาที่ฉัน แต่ถ้าวันไหนที่เธอมีเขาดูแลข้างกัน อยากให้ลืมหน้าฉัน อยากให้มัน <coughs> รอบตัวเธอ <coughs> ทุกคนขอโทษทีครับ เธอ แค่คิดถึงกันในวันเหงา ใจ ในฐานะคนไกลที่มาอยู่ใกล้เมื่อเธอ อ่อนแอ เพราะคนในความรักเธอ ต้องเป็นเขาที่เธอแค่ฉันดูแล ได้แค่ส่วนความเหงาเธอ เหนื่อยมากนะครับคีย์สูงนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีครับกราบเรียนทุกคนมากๆนะครับ ขายของอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ สิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมจะ เปิด pre-order นะครับเสื้อ ของ บ้าน bbenzalert Family นะครับผมเป็นคนออกแบบเองนะครับ มีอยู่ทั้งหมด5ลายด้วยกันนะครับเป็นลายที่มินิมอลมินิมอลมากๆทุกคนสามารถใส่ได้นะครับขายของนิดนึงนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้ มีใส่กันนะครับอย่างที่ทุกคนเรียกร้องมาให้ผมทำนะครับผมได้ออกแบบอย่างตั้งใจให้ทุกคนนะครับเร็วๆนี้ผมจะเปิด pre-order นะครับ ก็ระหว่างนี้ก็เก็บตังค์ ใส่กระปุกออมสินเอาไว้เพื่อที่จะได้ซื้อเสื้อของ bbenzalert Family นะครับเก็บตังค์ไว้ทนรอนิดนึงนะครับผมตั้งใจทำให้ทุกคนมากๆนะฮะ เอ้ยพร้อมเข้ามาครับพร้อมเข้ามาแต่คุณอย่าเพิ่งมาไลฟ์กับผมนะครับเพราะเด้งแน่นอนนะครับ จากสถิติที่ผมไลฟ์กับพร้อมนะฮะ เด้งตลอดนะครับคุยกันไม่ถึง2นาทีนะทุกคน คุณอย่าพึ่งนะครับ พร้อมมานะดีใจด้วย <laughs> มาคุยด้วยนะครับน้องพร้อมเป็น คนที่ผมไลฟ์เมื่อไหร่ก็หลุดตลอดนะครับผมไม่เคยไลฟ์กับใครแล้วไม่หลุดนะฮะทุกคนผมรอเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อยู่นะครับหลังที่ ผมว่าวันเกิดเนี่ยผมจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะ กะว่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์เป็น iPhone 12 ครับแต่ว่า มีหลายคนทักมาบอกว่า เอาเงินที่พี่เบนซ์เก็บเงินเหรียญนะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ผมอยากที่จะเก็บไว้ก่อนนะฮะ เพื่อเป็น อะไรเล็กๆน้อยๆ <coughs> ขอโทษทีครับ ช่วงนี้ไอครับ ไม่สบายไหมไม่ใช่ไม่สบายครับแต่ไอนะครับ I love you <laughs> ได้เปล่า ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ที่เข้ามาคุยกันใน Twitter นะครับที่ผมได้ติด Hashtag ชวนมา Talk กับ Alert นะครับชื่อแท็กว่า Alert Talk นะครับขอบคุณที่ทุกคนพา เทรน เล็กๆน้อยๆนี้ไปถึงอันดับ3 Ranking 3 นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยกันนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะมากๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบครบทุกคนแต่ว่า ก็ผมไม่เห็นนะผม <laughs> มันเยอะมากนะครับผมจะไล่ตอบไปทีละนิดทีละเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ตอบไปนะครับ ใครที่ แต้มบุญ ยังไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคน แต้มบุญถึงให้ได้นะครับผมจะไล่ตอบ คนที่ยังไม่ได้ตอบนะครับ ขอบคุณมากที่พา แท็กเทรนเล็กๆน้อยๆนะครับพา ขึ้นไปถึงอันดับ3นะฮะขอบคุณมากๆที่ อย่างที่บอกว่าวันนี้ มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับถ้าพาไปติด top 5 ได้ผมจะมาไลฟ์นะครับก็ติดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ พาเทรน Alert กับ Alert Talk เนี่ยไปติดอันดับ3ได้ขอบคุณมากๆนะครับก็ฟังเพลงกันต่อนะฮะ จบไปแล้ว อีกครึ่งเพลงนะครับจบไปแล้วอีก1ฮุกนะฮะ เพลงต่อไปนะครับชื่อเพลงว่า จูบนะครับของพี่ๆวง Jetset'er นะฮะ ผมพยายามที่จะ ร้องเพลงใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้มีอะไรใหม่ๆไป ลงโซเชียลนะฮะ มีแต่เพลงเก่าๆเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกัน นะครับ เนี่ยเพลงเสร็จผมนี่คือ ไม่มีคนขอแล้วนะหลังจากที่ผมร้องไป ใน YouTube ไปนะครับ ผมร้องไปแล้วนะครับผมตอบแทนทุกคนด้วย เพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าจูบนะครับของพี่ๆวง Jetset'er นะครับ <coughs> ผมหนาวสั่นมากๆทุกคนเสียงผมอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะผมหนาวนะฮะผมอยู่ใต้แอร์ ขอโทษด้วย <coughs> โอเคครับ ชื่อเพลงว่าจูบนะครับของพี่ๆวง Jetset'er นะครับ ทุกคนเตรียมพร้อม ผมพร้อมเริ่มเล่นครับ นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองไม่คิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันเอ้ยร้องเพี้ยนไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพา หัวใจสองเราที่ลอยไป ในคืนนี้ โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พลางพลาวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ มือฉันมีเธออยู่แนบชิดใกล้ด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน ฉันจะจูบ เธอ ฉันจะจูบเธอนะครับ เพลงจูบจากพี่ๆวง Jetset'er ครับจบไปแล้วอีกหนึ่งเพลงนะครับ ตอนนี้ผมนั่งพับเพียบเล่นกีตาร์นะครับทุกคนเรียบร้อยมากๆ พยายามร้องเพลงใหม่ๆอย่างที่บอกนะครับก็อาจจะ ตะกุกตะกักบ้างนะครับแต่ก็ตั้งใจร้องด้วยใจจากใจจริงๆเลยนะครับทุกคน ตายแล้ว ตาลายเลย จับที่จะล้มโอเคครับ ต้องเรียบร้อยขนาดไหนถึงนั่งพับเพียบเล่นกีตาร์ต้องเรียบร้อยแบบเหนือพระรามนะครับ <laughs> ต้องเรียบร้อยแบบ bbenzalert นี่แหละครับ อยากให้เปลี่ยนฟิลเตอร์ไหมครับผมมีฟิลเตอร์คู่นะครับบ้านคู่ ฟิลเตอร์บ้านคู่นะครับขอบคุณ แท็กเนี้ยผมเป็นคนคิดนะครับ ชื่อแท็กว่าพร้อมเบนซ์ paint love นะครับแต่น้องพร้อมเอาไปเปลี่ยน love เป็น UV นะครับ โอเคนะครับแท็กนี้ อันนี้ก็มีดาววิ่งวิ่งออกมาก็ ดีไปอีกอย่างนึงนะโอเคโอเค มันกระตุกไหมทุกคน ตุกไหมครับ หรือว่าเอาอันเดิมครับทุกคน อันเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมันกระตุกอ่ะ ไม่ค่ะเรียนเสร็จพอดีมาดูเบนซ์ต่อ เฮ้ยมีหลุด ชุดพยาบาลใช่ไหมครับอ๋อเป็นคุณพยาบาลนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับคุณพยาบาลทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยากให้คุณบุคลากรทางการแพทย์หลายๆคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้จะรอดพ้น ทั้งชั่วโมงไหม รอลุ้นนะครับโทรศัพท์ผมจะรอดพ้นถึง1ชั่วโมงไหมนะครับต้องรอลุ้นนะครับ ถ้าตัดไปก็ไม่แปลกนะครับแฟนคลับของผมน่าจะรู้ดีนะฮะ ถ้าดับปุ๊บก็คือดับเลยนะครับ <laughs> มากมากมาก โอเค อยากฟังเพลงอะไรครับผมจะอ่าน คอมเมนต์มันเร็วมากๆเลยทุกคน นี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่มันค้างหรือเปล่า พี่เบนไล่ไปอ่านหนังสือหน่อย จงไปอ่านหนังสือนะครับใครที่เตรียมตัวสอบเข้าปีหนึ่งอยู่นะครับทุกคนฟังไว้นะครับ ไปอ่านหนังสือนะครับใครที่ยังสอบไม่ติดก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆเดี๋ยวก็สอบติดเดี๋ยวก็มีที่เรียนนะครับ อีกนิดเดียวนะครับคุณก็จะได้เข้ามา จากมัธยมก้าวมาสู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่ง เป็นอีกช่วงชีวิตที่ค่อนข้างดีอีกช่วงหนึ่งนะครับอยากให้น้องๆทุกคนได้ลองมาใช้ชีวิตนะครับมันจะมี หลายมูดอารมณ์มากๆนะครับ พี่ก็จะจบแล้วนะครับอยู่ปี 4 แล้ว ตอนนี้ นะครับจะก้าวไปสู่ การทำงานเต็มตัวแล้วนะครับ หลายคนถามว่าพี่เบนซ์อยากเรียนถึงปริญญาอะไรนะครับพี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์คนนี้นะครับตั้งเป้าหมายว่าจะ เรียนถึง ระดับปริญญาเอกนะครับหรือว่าด็อกเตอร์นั่นเองนะครับเพื่อให้น้องๆทุกคนได้ เอาเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะเรียนถึงด็อกเตอร์เลยนะครับปริญญาเอกนะครับเดี๋ยวผมจบแล้วผมอาจจะต่อเลยนะครับปริญญาโทนะครับผมเล็งไว้ที่ จุฬานะครับ ผมจะต่อโทเลยนะครับ แต่ก่อนจะต่อโทก็ต้องจบปี 4 ก่อนนะครับจบปี 4 ก็มางานรับปริญญาผมด้วยนะครับทุกคนเราจะมาถ่าย เฟรมกว้างๆนะครับเอาให้เห็นทุกคนนะครับถ่ายเป็นรูปครอบครัวของเรานะครับครอบครัว Benz Alert Family นะครับอยากให้ทุกคนได้ มาอยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับเป็นภาพความทรงจำดีๆนะครับที่มสวประสานมิตรแล้วก็มสวองครักษ์นะครับ อีก1ปีนะครับผมจะจบแล้วนะครับอยากให้ทุกคนได้ มาถ่ายรูปกันนะครับยินดีมากๆที่จะถ่ายรูปกับทุกคนนะครับไม่ว่า แดดจะร้อนแค่ไหนฝนจะตกแค่ไหนนะครับก็เข้าร่มไว้ก่อน <laughs> นะครับ มาเพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลง ของพี่ ไดโนฟินนะจ๊ะ ชื่อเพลงว่า ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะครับผมยิ่งรู้จัก พวกคุณมากเท่าไหร่ก็ ยิ่งรักมากเท่านั้นนะครับผมมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับชื่อเพลงว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ <coughs> คีย์อะไรเนี่ยครับคีย์ C นะครับ ฉันจะคำว่าจะทำได้อย่างไร one two one Two three go บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้จะเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้เราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอ หมดใจ เย้ ยิ่งรักเธอ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะครับ ผมยาวมากทุกคนช่วงเนี้ย จริงๆผมเรียกช่างมาตัดที่ห้องแล้วหนึ่งรอบนะครับแต่ตอนนี้ยาวมากๆเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายซีรีส์นะครับ พวกคุณว่าผมประมาณนี้มันยาวหรือยังครับผมควรที่จะตัดผมหรือยังครับ จะฝึกกีตาร์ ก็ใครที่จะฝึกกีตาร์ก็พยายามหน่อยนะครับ คุณพยายามใช้เวลาอยู่กับกีตาร์ให้มากๆนะครับแล้วก็ รักมันเหมือนของที่คุณรักนะครับ และคุณจะมีความสุข ในทุกครั้งที่คุณหยิบมันขึ้นมานะครับพยายามฝึกนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้ง YouTube นะครับสามารถฝึกทาง YouTube ได้นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับต้องใช้ความอดทนนะครับและความพยายามมากๆนะครับ อยู่กับมันให้มากๆนะครับแล้วคุณจะดีดได้เองนั่นแหละคือทริคการเล่นกีตาร์ของพี่นะครับ <coughs> ขอเพลงข้างกันเดี๋ยวพี่ร้องลงในYouTube ให้ฟังนะครับเพลงข้างกัน I'm sorry สีดานะครับที่ทุกคนขอเข้ามานะครับ ผม กำลังฝึกเพลงข้างกันของพี่วง Three Man Down อยู่นะครับ เดี๋ยวร้องให้ฟังแน่นอนนะครับรอแป๊บรอแป๊บ แป๊บ โอเค นะฮะ โอเค <laughs> รอแป๊บนึง อย่ารีบร้อนนะครับอย่าเป็นคนใจร้อนนะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับทุกอย่างต้อง เดี๋ยวมันก็มานะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ list เพลงของผมเหลืออีก1เพลงนะครับ ผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกฝันดีหน่อยโอ้นอนเร็วเหมือนกันนะ สามทุ่มครึ่ง ก็ <laughs> ฝันดีนะครับทุกคนนะครับใครที่จะไปนอนแล้วก็แต่ยังไม่อยากให้นอนนะยังอยากให้อยู่ฟังเพลงอีกสัก 2-3 เพลงก่อนนะจ๊ะ พี่พร้อมไปไหนพี่พร้อมบอกว่าพี่พร้อมไปเล่นเกมนะครับแต่ ถึงพี่พร้อมมานะฮะ ผมก็ไลฟ์กับพร้อมไม่ได้นะครับเพราะเครื่องผมก็จะพังแล้วนะฮะ <laughs> สงสารไหม ขายของกันอีกรอบนึงเพื่อไม่ให้เป็นการแบบ เสียเวลานะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่รู้ว่า bbenzalert จะขายอะไรนะครับผมจะเล่าให้ทุกคนฟังเดี๋ยวนี้แหละครับ <coughs> สิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมจะเปิด pre-order เสื้อบ้านนะครับของบ้าน bbenzalert Family นะฮะผมจะเปิด pre-order นะครับแล้วก็ผมเป็นคนออกแบบลายนะฮะ5ลายด้วยกันนะครับจะมี5แบบนะครับมี5แบบมีลายที่แตกต่างกันนะครับผมอยากให้ทุกคนได้สวมใส่ ในวันที่เราเจอกันนะครับอยากให้ทุกคนได้ มีของเล็กๆน้อยๆที่ผมตั้งใจทำจากตรงนี้ให้ทุกคนได้ใส่กันนะจ๊ะ ต้นเดือนนี้นะครับเก็บตังรอเลยนะฮะต้นเดือนมิถุนาหรือสิ้นเดือนพฤษภาเนี่ยแหละผมจะเปิด pre-order เปิด pre-order ให้ทุกคนได้สั่งกันนะครับ ถ้าถึง ผมตั้งเป้าหมายว่าถ้าถึง 10,000 ตัว นะครับผมจะ สุ่ม ไปแจก สุ่มไปส่ง ผมจะสุ่มไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับเพื่อเป็นคอนเทนต์ในช่อง YouTube ของผมนะครับอย่าลืมนะครับเก็บตังรอนะครับใครเหมาได้เหมาเลยนะครับใช่5ลาย ครับ บางคนอาจจะแบบชอบลายไม่เหมือนกันไงเราทำแบบ หลายๆลายไว้ก่อน ผมไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีเรียสแต่ทุกคนอยากให้ทุกคนได้กันทุกคนได้เป็นเจ้าของกันนะครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์อยากให้เปลี่ยนฟิลเตอร์เหรอเปลี่ยนเป็นสีอะไรครับ ผมมีน้อยอะฟิลเตอร์ มันก็ ให้ทุกคน เอาอย่างเงี้ยมืดๆลอง ลองบ้างนะครับไม่ให้เป็นแบบ ซ้ำๆเดิมๆ อยากบอกครับเก็บรอราคา ครับ ทุกคน ต้องได้ครับไม่ แล้วก็ไม่ถูกจนเกิน ก็อยากให้ทุกคนซื้อกันอยากให้ทุกคนได้กันถ้าถึงตัวนะครับจะสุ่มไปส่งที่เลยนะครับเพื่อเป็นคอนเทนต์ยูทูบแบบช่อง Alert Official นะครับถ้าถึงหมื่นนะ กระตุก กระตุก กระตุกแล้วจะคนกระตุกไปเรื่อยๆเสียงมันกระตุกนะ ฮัลโหล test test 2 3 4 5 6 7 8 Hello fan มันกระตุกเหรอทุกคน เป็นอันเดิมนะครับ ได้ดอกมา ถ้าเป็นนี้ได้ทุกคน อันนี้กระตุกไหมครับ โทรศัพท์ เครื่องมันร้อนหรือเปล่าครับ กระตุกนะครับ อยู่รอดกับฟิลเตอร์สีนี้มากๆนะครับ ตอนนี้กระตุก คน ไม่กระตุกหรอ แล้วบอกนะครับ แล้วบอกผม แบตผมนะนิดเดียวนะครับตอนนี้ถ้ามันตัด ด้วย list ผมหนึ่งเพลง รอบ ลืม ตั้งแล้วก็กระบาดปฏินะครับที่นี้ เดือนมิถุนายนนี้นะครับผม ปล่อย pre-order เซนเดอร์เลส ผม แบบลายเสื้อเองนะ ให้ทุกคนได้สวมใส่เป็นเจ้าของ ถ้าถึงหมื่นตัว ถึงหมื่นตัวนะครับ จะไปส่ง ให้ถึงเดี๋ยวผมจะส่งจากที่คนสั่งหมดนะครับ ไปมอบกับมือของ ทุกคนเลย คนที่ ผมเอง ผมทุกคนทำงาน เยอะ เสียงก็ ยัง จะเป็นเพราะ นะครับไม่เกี่ยวกับฟิวแล้ว เพราะแบตมือถืองั้นก็ลาเพลงนี้เลยนะครับ ผมปากของ พูดคุยเล็กน้อย นี้นะครับ หรือว่าไม่ร้องพูดลาเลย คิดก่อน ก็เพลงสุด เพลงนี้เป็นที่จะส่งทุกคน เข้านอนเพลงว่าไม่รู้ ครับของ หลายคนอาจดูแบบ เห็นผมเล่น กับพี่ บูน พัดมารุตดีเจอาร์ พี่โอ๊ตประ อัจจุทวุฒิครับ ไปอีกอะ พี่ว่านนะครับ เกมพวก GTA แล้วก็ฟี โอนะครับ นั่นแหละ มีคน ซีโร่ นั่นแหละเป็น นะครับเพลงสุดท้ายเพลงว่ายิ่งต้องทำ นะครับเป็นร้องนะครับ เอาพี่ฮุกเลย เล่นไป ที่อยู่ข้างเธอ เท่าไร ทางเดิน ไร วันนี้ หัวใจ ที่รัก ที่สุด ใจ รู้ ชีวิตมัน แล้วจะ ทำ เข้าใจ ว่าจะ นี้ฉันรัก ขอ ใจ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดู ที่จะเป็น กึ่งทานนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูกันนะครับ ใครตา หรือว่าที่จะออก ทำอะไรต่างๆนะครับ อยู่บ้านแล้ว คนฝันดีนะครับ ที่เล่นเกมอยู่ก็ขอให้ใครที่กำลังอ่านหนังสือก็ขอตั้งใจนะครับ หาทำอยู่ เปิดช่องเที่ยวดูได้นะครับเป็นอะไรที่ ลงตัวที่สุดมีร้องเพลง ไปชมแล้วก็ นี้กับหรือว่า ก็จะเปิดเดียวเสื้อ กล่าวไปนะครับ ก็ฝันดี บ๊ายบายนะ